คลิปนี้ครับย้อนกลับไปดูปี 2020 ครับไปดูการยิงจุดโทษครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลครับเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ ก็ยิงจุดโทษกันนะครับเนื่องจากว่าในเกมเสมอ 1-1 ครับโมซาลาห์ครับยิงคนแรก เข้าไปแล้วครับ คนแรกของอาร์เซนอลครับเป็นริสเนลสัน ก็ ในเกมนี้ 1-1 นี่เป็นโอบานะครับยิงให้อาร์เซนอลนำก่อนครับส่วนลิเวอร์พูลนี่ตีเสมอจากมินามิโนะครับก็เลยต้องลากยาวมายิงจุดโทษกันเนี่ยครับ คนแรกลิเวอร์พูลไม่พลาดนะครับโมซาลาห์ คนแรกของอาร์เซนอลครับริสเนลสัน สอยเท้ามาแล้วก็ยิงเข้าไปครับมาเสียบมุมเลยครับเนลสัน 1เท่าครับ อาร์เซนอลของอาร์เตต้านะครับหมอปลาครับเดินมาครับคนที่ 2 ฟาบินโยครับจะยิงให้กับลิเวอร์พูล เจอกับตัวตึงอาร์เจนครับเอมี่มาติเนสนั่นมียิ้มด้วยครับเล่นจิตวิทยาแล้วครับเอมี่มาติเนสโอ้โหส่วนคนนี้ลุ้นปากค้างไปเลยครับ แล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้โห 2-1ครับลิเวอร์พูลนำครับฟาบิโยไม่พลาด เอนสลีย์เมดแลนไนส์ครับคนที่ 2 ของอาร์เซนอลครับ ช่วงรุ่งรุ่งนี้ก็เคยติดทีมชาติอังกฤษนะครับเมดแลนไนส์ จะรับผิดชอบให้กับอาร์เซนอลครับเพื่อตีเสมอครับ เมดแลนไนส์ วิ่งมาครับ เหยาะมาก่อนแล้วก็แปนิ่มๆเลยครับมาหลงทางครับอลิซงเบเกอร์ คนที่ 3 ของลิเวอร์พูลครับเจ้าหนูครับ เวียนบรูสเตอร์ ก็เป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งนะครับ ที่ปัจจุบันก็ทำท่าจะไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ครับบรูสเตอร์ เอาละครับเจอกับเอมี่มาติเนสซอยเท้ามาอัดลูกนี้โอ้โหสูงเกินไปครับมาพลาดแล้วครับบรูสเตอร์โอ้โหยิ้มแย่ๆเซ็งเลยครับเยอร์เกนคล็อป แม่ เนี่ยครับกะเอาตายครับยิงแรงแล้วสูงด้วยครับดูครับ แต่มันสูงไปครับมา หมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับลูกนี้โอ้โหดูครับ แต่ว่ามันโด่งเกินไปหน่อยครับเซ็งเลยครับมาแยกเขี้ยวเลยครับฟานได